สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับพามาชมบรรยากาศอยู่ที่มอหินขาวนะครับ หลังปีใหม่ครับที่เขาจัดสวนเนาะ นี่ครับก็จะเป็นบรรยากาศอยู่ที่มอหินขาวนะครับ ผู้ใดอยากมาถ่ายรูปกะมาได้เด้อครับผมนี่จะมีดอกไม้นะครับที่เขาจัดสวนไว้ให้ถ่ายรูปนะครับ ป่ะสิพาไปเบิ่งอีกนะครับ เป็นดอกไม้นะครับ จะมีสวนดอกไม้ให้ถ่ายรูปนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายอ่าบ่ายสองนะครับบ่ายสองจะบ่ายสาม นี่ครับ เป็นสวนดอกไม้ใครจะมาถ่ายรูปก็มาได้นะครับที่มอหินขาว มื้อนี้ว่างก็ได้พามาชมบรรยากาศซื่อๆครับ ได้นี่ครับโอเคปะ เดินไปเรื่อยๆสิพาไปเบิ่งครับ ที่เขาจัดสวนไว้ให้ ถ่ายรูปให้เยี่ยมชมตอนช่วงปีใหม่นะครับ นี่ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่เขาจัดสวน ปะเดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่ง อ่าด้านบนนะครับ นี่ครับ เส้นทางฮักร่วมใจ ไปสิพายางขึ้นไปเบิ่งครับ นี่ครับผู้ใดอยากมาถ่ายรูปก็มาได้เด้อครับอยู่ที่มอหินขาว เขาจะจัดสวนไว้ช่วงเป็นช่วงเทศกาลนะครับ โอเค นี่ โอ้สวยครับ เขาจะรดน้ำไว้ตลอดนะครับ หมดเทศกาลนี้ก็น่าจะ อ่า ได้หลายมื้ออยู่นะครับที่เขา สิบ่ทันได้เก็บออกเนาะ ไปทางไหนวะ ไปไปทางหลังดีกว่า นี่ครับมันมีทางลงได้หลายทางครับ จะลงทางนี้ก็ได้ ไป อ๋อ นี่ นี่ครับ จะมีทางอยู่ด้านบน ทางด้านบนก็ลงมาได้นะครับ ผู้ใดอยากมาถ่ายรูปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์คของ มอหินขาว นิ้วไปเล่นน้ำนิ้ว <laughs> เขาเข้าไปทางไหนวะ เปียกปะ มา โอ้ มันจะลื่นปะวะ ไปนี่ก็ได้ ไป นี่ครับ อันนี้เขาจะ รดน้ำไว้ตลอดนะครับ นี่จะเป็น สวน นี่ เป็นภาพบรรยากาศครับ นี่ครับ โอ้ ถือว่าสวยครับ เพิ่นจะจัดทุกปีนะครับของ ช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ อยู่ที่มอหินขาว นี่อันนี้ก็จะเป็นทางลงอีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสิพาย่างชม บรรยากาศ นี่ สวยครับ โอ้ สิพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ อากาศดีครับ เย็นพร้อม แล้วก็มีตรงถ่ายรูปนะครับ โอ้ ถือว่า โอเคครับ ปีนี้สวย เขาจะจัดให้ทุกปีนะครับ ผู้ใดอยากมาได้ก็มานะครับผม ที่มอหินขาวนะครับ นี่ สิให้เบิ่งบรรยากาศตรงสวนดอกไม้นะครับ ตรงเป็นลานหินนะครับ ตรง อ่า ก่อนจะขึ้นไปจุดกางเต็นท์หรือเป็นอุทยานนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดแลนด์มาร์คของ อั่น มอหินขาวนะครับ นี่ เป็นภาพบรรยากาศนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สิพาเบิ่งบรรยากาศแค่นี้นะครับผม ผมจะมื้อนี้ก็เฮ็ดขอเฮ็ดคลิปแค่คลิปสั้นๆนะครับ สิพาเที่ยวชมบรรยากาศนะครับ อยู่ที่มอหินขาวนะครับ โอเคครับ จั่งใดมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ถ้ามีคลิปอันใดใหม่ๆอัปเดต เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ บ๊ายบาย ไปละครับ